เทศบาลเมืองมหาสารคามออกพ่นสารเคมีกำจัดยุงและแมลงที่เป็นพาหะนำโรคหมู่บ้านเอื้ออาทรเสริมไทยธานีเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกค่ะ ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเสริมไทยธานีนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและควบคุมโรคสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกพ่นสารเคมีกำจัดยุงและแมลงที่เป็นพาหะนำโรคหมู่บ้านเอื้ออาทรเสริมไทยธานีเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามซึ่งตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้มีการจัดทำโครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลไข้เลือดออกขึ้นก็เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคและลดอัตราป่วยการตายจากโรคไข้เลือดออกของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามและเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคและลดอัตราการป่วยของโรคไข้เลือดออกจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการตัดวงจรชีวิตยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคควบคู่ไปกับการลดแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์พาหะนำโรคของชุมชนสถาบันการศึกษาต่างๆงานป้องกันและควบคุมโรคสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้ออกพ่นสารเคมีกำจัดยุงและแมลงที่เป็นพาหะนำโรคของหมู่บ้านเอื้ออาทรเสริมไทยธานีเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนปรับปรุงสิ่งแวดล้อมตามในบ้านในชุมชนตนเองเพื่อสกัดกั้นการแพร่กระจายของโรคไข้เลือดออกประสบผลสำเร็จโดยปฏิบัติดังนี้ปิดปากโอ่งด้วยผ้ามุ้งพลาสติกมัดให้แน่นมิดชิดใช้ไม้ตียุงใส่สารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลายลงในภาชนะกักเก็บน้ำโดยขอรับได้จากอสม.ในชุมชนของท่านใส่ปลากินลูกน้ำเช่นปลากระดีปลาหางนกยูงปลาสอดลงในภาชนะกักเก็บน้ำใส่ปูนแดงปั้นเป็นก้อนกลมตากแดดแห้งแล้วลงในภาชนะกักเก็บน้ำฉีดสเปรย์พ่นยาฆ่ายุงภายในบ้านปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนอกบ้านให้เป็นระเบียบสะอาดโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกและหากสมาชิกในครอบครัวของท่านป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกหรือมีปัญหาข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานป้องกันและควบคุมโรคสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในวันและเวลาราชการค่ะ